ศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับศิลปินจิตอาสา ส่งมอบภาพวาดศิลปะร่วมสมัยให้กับคลินิกจิตเวชเด็กและวัยรุ่น เพื่อช่วยที่จะผ่อนคลายโรคซึมเศร้า รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ให้คุณผู้ชมไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ปัจจุบันปัญหาสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น พบว่าเด็กและวัยรุ่นที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนกว่า 7,000 ราย มีภาวะเสี่ยงซึมเศร้ามากที่สุด สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับศิลปินศิลปาธร อาจารย์พรชัยใจมา อาจารย์เสกสรรสิงห์อ่อน ศิลปินกลุ่มป้ายสีแต้มฝันปันจินตนาการ ศิลปินจิตอาสา และเยาวชนต้นกล้าศิลปะ ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน ภาพวาดบนฝาผนัง 11 ผนัง และภาพวาดจากศิลปินจิตอาสา 76 ผลงาน ภายใต้โครงการศิลปะร่วมสมัยเพื่อสุนทรียภาพในสังคม ตกแต่งคลินิกจิตเวชเด็กและวัยรุ่น โรงพยาบาลสวนปรุง โดยใช้ภาพความงดงามของธรรมชาติแบบเสมือนจริง สร้างความรู้สึกเพลิดเพลิน ผ่อนคลาย และลดความกังวล ผู้มาใช้บริการ และภาพวาดการ์ตูนที่น่ารักสดใส สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ให้มองโลกในแง่บวก
โครงการศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยเพื่อสุนทรียภาพ ในสังคมนะครับคำว่าสุนทรียภาพก็หมายถึงว่าความเบิกบานใจนะครับความรู้สึกสดชื่นนะครับความที่เราพ้นจากสภาวะห่อเหี่ยวที่เราได้เห็นภาพจิตรกรรมสวยงามนะครับจะเป็นภาพวาดธรรมชาติเหมือนดอกไม้ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับหรือว่าเหมือนภาพนกหรือว่าแม้กระทั่งเป็นภาพการ์ตูนนะครับเด็กๆนะครับเป็นห้องแกะห้องเต่าห้องกระต่ายนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้เช่นนะครับเช่นก็มีตัวอักษรกอไก่ขอไข่ ถึงฮอนกฮูกนะครับที่เราท่องๆกันอยู่ก็จะปรากฏอยู่ตามฝาผนัง เด็กๆหรือว่าคนไข้ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยก็จะได้เพลิดเพลินนะครับตามหลักของวิธีทางการแพทย์
แต่ณปัจจุบันเนี้ยเราคิดกันว่า มันมีสถานที่ต่างๆ ที่มันน่าจะเอางานศิลปะเนี้ย ไปไว้ที่หั่นเพื่อให้ ผู้คนที่เดินทางไปณสถานที่แห่งนั้นๆเนี่ย ได้รับประโยชน์จากผลงานศิลปะเนาะ จึงเป็นโครงการนำร่องโครงการแรกๆเลยก็ว่าได้ตี ทุกคนนะมาร่วมกันสร้างตีโรงพยาบาลจิตเวชนี้นะครับเพื่อว่างานศิลปะเนี่ย จะเป็นประโยชน์ต่อ ทั้งคนไข้ตัวแล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการหรือว่าผู้ที่มาเยี่ยมชมในสถานที่แห่งนี้ตัวครับ
ทั้งนี้สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม จัดร่วมกับกรมสุขภาพจิตดำเนินโครงการศิลปะร่วมสมัย เพื่อสุนทรียภาพในสังคมต่อไป เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในการบำบัดรักษา Art Therapy และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการของผู้ป่วยด้วย สำหรับคลินิกจิตเวชเด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาลสวนปรุง ให้บริการบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชเด็ก ช่วงอายุ 6-18 ปี ซึ่งพบว่าเด็กและวัยรุ่นเป็นโรคซึมเศร้ามากที่สุดในช่วงอายุ 13-18 ปี ผู้ป่วยจะมีพฤติกรรมทำร้ายตนเอง ซึ่งปัจจัยส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาในครอบครัว คนใกล้ชิด การถูกดุด่า และผิดหวังในความรัก จึงได้จัดทีมแพทย์จิตเวชเด็กและวัยรุ่น ร่วมกับทีมสหวิชาชีพเฉพาะทาง ไว้ให้คำปรึกษา ใช้ยารักษาคู่กับการปรับพฤติกรรมทางอารมณ์ นำเทคโนโลยีมาช่วย รวมทั้งแบ่งโซนการรักษาเป็นห้องต่างๆ เช่น ห้องเต่า จะเป็นห้อง Family Therapy เป็นห้องให้คำปรึกษาผู้ปกครองในการดูแลผู้ป่วย ห้องกระต่ายเป็นห้อง Adventure Room ให้ผู้ป่วยได้เรียนรู้ไปกับเครื่องเล่น และห้อง Multi Sensory พัฒนาการกระตุ้นให้ผู้ป่วยด้วยแสงสีเสียงอีกด้วย ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน
ปะไม่